ผลแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ปีที่แล้วล่ะปีสองศูนย์จ่ายปันผลสี่ครั้งครับ ปี สิบเก้า จ่ายปันผลหนึ่งครั้งนะครับ ปีหนึ่งปันผลไปสามครั้งครับ ปี สิบเก้า จ่ายปันผลหนึ่งครั้ง ปี สิบแปด จ่ายปันผลหนึ่งครั้ง แล้วก็ปี สิบเจ็ด เนี่ยสามปีที่ผ่านมาแล้วก็รวมปีนี้เนี่ยก็มีการปันผลแล้วนะครับ อาจจะคาดหวังได้ประมาณสักปีละประมาณ สองถึงสาม ครั้งโดยประมาณต่อปีก็อยู่ที่ผลประกอบการแต่ละปีด้วยปีไหนผลประกอบการไม่ดีเนี่ยก็อาจจะไม่ปันผลอาจจะปันผลเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ส่วนกลุ่มหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่กำลังร้อนแรงณปัจจุบันนะครับ ผมเลือกกองทุนเปิด แอล เอช Digital Economy ชนิดจ่ายเงินปันผลนะครับของบลจ Land and House นะครับ การดำเนินงานเป็นอย่างไรเราไปดูกันนะครับ กองทุนนี้เพิ่งเปิดมาไม่นานนะ น่าจะเปิดมาแค่ประมาณ สอง ปี ก็จะเห็นได้ว่ามีปันผลแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็จ่ายปันผลแล้ว สอง ครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่ามีประวัติการปันผลอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งโดยประมาณให้ลงทุนในหุ้นทั่วโลกเลยนะครับ ก็สามารถใช้รายนี้ไปเป็นแนวทางในการลงทุนของท่านได้ครับ แม้เรามีเงินลงทุนเพียงแค่ พัน บาท สามพัน บาทเนี่ยจริงๆเราก็สามารถกระจายเงินลงทุนเนี่ยไปเกือบทุกประเทศบนโลกใบนี้แล้วนะ แล้วก็ได้
ไม่หยุดเลยนะแต่ว่าพอมามองในตลาดหุ้นไทยไม่ค่อยมีหุ้นพวกนี้อยู่เราก็เลยมีความรู้สึกว่าทำยังไงอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบ้างแต่ก่อนที่เรา